วันนี้ผมมีเคล็ดลับการเดินจากงานวิจัยมาฝากนะครับ เพราะการเดินให้ได้ตามเป้าหมาย หนึ่งหมื่นก้าว และรักษาความเร็วที่เหมาะสมจะช่วยถึงขั้นตายช้าลงเลยครับ ผมตั้งใจหยิบเรื่องนี้มาฝากนะครับ เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ชอบออกกำลังกายเหมือนกันครับ แต่ถ้าเรื่องเดินเนี่ยผมชอบมากถึงไหนถึงกันเลย ปรากฏว่ามีงานวิจัย สอง ชิ้นจาก JAMA Neurology และ JAMA Internal Medicine สรุปเทคนิคการเดินให้ได้ผลดีต่อสุขภาพ สาม ข้อง่ายๆครับ ข้อแรกคือทุกคนควรเดินให้ได้วันละอย่างน้อย สามสิบ นาที ข้อ สอง ควรเดินให้ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวัน โดยชี้ว่าทุกๆ สองพันเก้า จะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ มะเร็ง ตายก่อนวัยอันควรได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และข้อ สาม ข้อนี้คนอาจยังไม่ค่อยรู้นะครับ คืองานวิจัยแนะนำให้เดินเร็วกว่าปกติสักนิดหนึ่งครับ คือปกติเนี่ยเราเดินเฉลี่ยไม่ถึง สี่สิบเก้า ต่อนาทีนะครับ ลองปรับจังหวะให้เร็วขึ้นหน่อย เป็น แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ก้าวต่อนาที ก็จะช่วยให้การเดินมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ